เอ้าสู้ โอ้รถไอ้มันคือรถอะไรอ่ะ มันคือรถอะไรครับทุกคนผมไม่ได้อยู่บนรถอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โหไม่ก็ คือผมทิ้งเหมืองไว้แล้วตอมอทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยอ่ะไม่ใครรู้ไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไร หัวปวด อันนี้เป็นวันใหม่นะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว
และในระหว่างที่ผมกำลังแพร่มอยู่นั้น
ผมอะทำ Photoshop ไม่ค่อยเก่งครับทุกคน ใครที่ พอทำ Photoshop เก่งๆทำปกคลิปสวยๆเป็นก็
ไปไหนพี่
ไปส่งผมพาวได้ไหมครับพี่ชาย
ที่พาวเหรอ
ใช่ครับ หรือว่าพี่ชายจะไปไหนครับ
ที่ปักอะ ไปเก็บไอ้กัญชาพี่พาวตรงไหนหรอ
ไปส่งผมไอ้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะไอ้ตรงเรเบลนะครับเรเบลก็ได้
ได้พี่ได้ครับ
ขอบคุณครับ ก็ผมเก็บรถไว้แล้วผมตมตรงที่เหมืองอ่ะแล้วเข้ามาทีไรมันรถมันเบิกไม่ได้ตลอดเลยอ่ะมันบอกว่าไม่ได้อยู่บนรถผมโคตรงงเลย
ถ้าตมออกไปแล้วมันบางทีมันก็บั๊กหายไปอะพี่
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
แล้วผมก็ได้วิ่งหาเป้าหมายครับ เพราะว่าผมไม่มีรถสักคันเลยครับในกาลาด
พี่สาวครับ
ฉะนั้นผมต้องให้ใครสักคนหนึ่งไปส่งครับ
พี่สาวครับ ว่างไหมครับพี่ ไปส่งผมพาวหน่อยได้ไหมครับพี่
ขับเองได้ไหม
ได้ครับ
หลังจากที่มีคนมาส่งผมครับ ผมก็เลยกดพาววิบากไปนะครับ เพราะว่าวิบากมันค่อนข้างแรง เดี๋ยวผมจะต้องไปฟาร์มองุ่นต่อครับ ผมเลยจะ พาวรถโลด้วยนะครับ น่าจะสำคัญอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะเอารถโลไปฟาร์มนะครับ แล้วผมจะไปฟาร์มเหมืองก่อนเนาะ เดี๋ยวพอแล้วก็ผมต้องการเหมืองไปตีเบ็ด
พอจะสอนผมทำได้ไหม
คือทุกคลิปผมอะ
เพราะผมทำปกคลิปไม่เก่งครับ
ผมว่าเราควร จะตีเบ็ดให้ได้ครับ
อาจจะดูกากๆอะที่ทุกคนเห็นอะ
นั่นแหละ เพราะว่าเรามีเบ็ดแล้วเรามันก็จะแบบเราจะมีโอกาสทำเงินครับ
นั่นแหละครับ
เวลาที่ผมไม่อยู่ผมก็สามารถ AFK ไว้ได้เนาะ
ขอทำเหมืองอีกรอบ แล้วเจอกัน
หลังจากที่ผมขุดเหมืองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ นานมากครับ ผมใช้เวลานานมากครับ ผมก็เลยแวะมารีโหลดที่ land ใกล้ที่สุดนะครับ มันเป็นระหว่างทางที่จะไปโพเหมืองพอดีเนาะ ผมก็เลยโอเคแวะกินมาม่าก่อน เพราะว่าหลอดข้าวมันค่อนข้างเหลือเยอะละ โอเค มาเรามาถึงที่โพกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมโพเหล็กก่อนเนาะ ก็ไม่ใช่เหล็กดิ copper เพราะว่าเราต้องใช้ copper ในการตีเบ็ดนะครับ วันหนึ่งเราควรแบบฟาร์มให้ได้ copper อย่างน้อยแบบ600 อันอะเพื่อจะได้ตีได้3ครั้งต่อวันนะครับ
เนดาบูโล วีนี่ไทม์เดอะไวไทม์เดอะไว อ้าวเฮียกดอะไรวะเนี่ย มีอินมา โอ้โหกูเกมนักกันโอเคเหล็กกะกำมากันโย เฮ้ย
ก็ไม่รู้เป็นนักเลงมาจากไหนนะครับ คือถ้าเขาลงมากระทืบเนี่ย ก็คงสู้เขาไม่ไหวหรอกครับ สภาพแบบนี้ของก็แทบไม่มี แต่ก็ยังห้าวนะครับ เกือบแล้วเมื่อกี้
ตอนนั้น
ดีนะเขาไม่ได้ยิน
เอ้ยโหหลอดพอไหมเนี่ย ได้อยู่มั้ง
หลังจากนั้นผมก็แวะทำเหล็กยาวๆครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างๆกัน เราแวะทำเลยมันจะได้ไม่เสียเวลาด้วยครับ เหล็กมันก็ต้องใช้ในการทำ black card เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ทำเหล็กไปสักพักหนึ่งครับ ผมตัดสินใจว่าตอนเนี้ยหลอดเรามันจะไม่เหลือแล้วครับ คือถ้าผมไม่แวะมาทำความสะอาดร่างกายตัวเองกินมาม่า ผมน่าจะต้องตุยตรงนั้นแน่ๆเลยครับ แล้วก็จะไปเจอโผล่กันโรงพยาบาลแน่นอน ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอมากินมาม่าแล้วก็รีหลอดก่อนแล้วกันนะครับ ขอสักครู่หนึ่งรีหลอด แล้วผมก็เลยเบิกวิบากมาครับ เพราะวิบากมันค่อนข้างไวครับ ผมจะแวะมาแค่โพเหล็กก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปค่อยไปเอารถใหญ่เพื่อไปฟาร์มองุ่นกันนะครับ ผมมีเป้าหมายนะครับในคลิปนี้ว่าผมจะเอา EXP ให้ได้ 500 EXP นะครับในคลิปนี้เนาะ
เออผมเห็นท้องฟ้าแล้วทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมขอแวะ
ก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นนะน่าจะบักมั้ง
ทำเหล็กให้มันครบ200อันแล้วเดี๋ยวเรามาโพกันให้เรียบร้อยเนาะ
อืม
และด้วยความมึนครับ ผมแวะมาที่เบลล่างครับ เพื่อมาเก็บของครับ ผมก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวผมตีเบ็ดไว้เลยแล้วกันนะครับ เบ็ดทอง ซึ่งผมไม่รู้ตัวเลยครับ
อืม
ตอนนั้นว่าที่เรเบลล่างมันไม่มีให้ตีเบ็ดทองครับ
อะไรคือเบ็ดวะทุกคน
มันตีได้เฉพาะเรเบลบนเท่านั้นครับทุกคน ผมยังมึนน่ะทุกคน
ใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมนอนน้อยหรือว่าผมลืมหรือว่าอะไร
ตัวนี้เหรอ
แต่เหมือนผม
ไม่ใช่นี่
รู้สึกผมก็จะไม่รู้ด้วยนะ ตอนนั้นว่าแบบ
ใช่
มันตีได้แค่เรเบลบน
ตรงนี้ดิ
ต้องแบบไปถามคนนะครับ
อ๋อมันใช้ไม่ได้วะ ฮัลโหลครับ
ครับ
พี่ชายครับเบ็ดมันครับได้แค่เลเบลบนใช่ไหม
ว่า เออใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ไอ้กล่องกล่องเบ็ดทองอีเวนต์น่ะเหรอครับ
ใช่ครับกล่องเบ็ดทองอ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมน่าจะ ผมนั่น
เลขอะไรนะสองอะไรนะ211ป่ะ
นั่นแหละครับ อย่างมึนน่ะ หลังจากผมหายมึนแล้วนะครับ ผมก็เลยมุ่งหน้าไปที่เรเบลบนนะครับ เพื่อจะไปตีเบ็ดทองกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ copper มาแบบจำนวนระดับหนึ่งแล้วนะ น่าจะประมาณ800อันมาครับในตู้ถ้าผมจำไม่ผิด มันก็ผมว่ามันก็ตีได้หลายครั้งอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปกันที่เรเบลบนเลยนะครับ เพื่อไปตีเบ็ดทองของเราในวันนี้นะครับ
โอ้ ไม่น่ามุมมองอาเลยกูเดี๋ยวเอ้ย ชีวิตแสนเศร้า บินไปนู่นเลยมอไซค์อ่ะใช่อ่ะ เห็นปะใช่เนี่ยตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้นเห็นปะ น่ะ บินไปไกลจัด ครับพี่ชาย ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมลงไปเอามอไซค์ครับ ชึบ รู้สึกเหมือนจะเพิ่งซ่อมไปนะ นู่นนี่นั่น
หลังจากเกิดอุบัติเหตุกันไปนะครับ
โอเค
ผมก็เลยมุ่งหน้ามาถึงเลเวลบนและโคตรเหนื่อยโคตรทรมานชีวิตแม่งโคตรอันตรายครับ
ผมขอ ทำเบ็ดต่อ ตอนนี้
มาเดี๋ยวเราจะมาตีเบ็ดกันนะครับ ครั้งแรก ตอนนี้ผมน่าจะตีได้ประมาณ 4 ครั้งนะ เดี๋ยวเราลองตีครั้งแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะติดเลยไหม แต่ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ดวงค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ ทุกคน ถ้าใครแบบดูหมิ่นผมก็คอยดูไว้แล้วกันอย่าแตกนะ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แตกไม่แตกไม่แตกน้องไม่แตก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 โชว์ไปโชว์ไปให้มันเหมือนตู้เซฟมาน้องโชว์ไปโชว์ไปน้องตู้เซฟอะรู้จักตู้เซฟปะตู้เซฟที่มันตีครั้งเดียวติดอะน้องแค่เบ็ดน้องเองเป็นแค่เบ็ด เองอย่าผมเกิมน้องเองอย่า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 น้องอย่าน้องอย่าไม่เอา โอ้ เป็นไง โอ้ โอ้ ผมก็ นี่ผมไม่อยากจะขิงนะจริงๆ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ
รับปูนสายไฟครับ รับปูนสายไฟ
ผมไม่อยากจะขิงหรอกทุกคน
เป็นไงครับทุกคนผมบอกแล้วว่าผมมาของจริงหลังจากที่ผมพร่ำเพ้อเสร็จนะครับสติผมก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ
ผมขี่เลย
เพราะว่ามันตีทีเดียวติด ผมก็เลยขี่เลยองุ่นไปเลยทีเดียวเชียว
ผม ใจลอย ลอยรักลอยไม่
มา
รักลอยรัก
เดี๋ยวเราจะมาเก็บองุ่นกันนะครับในคลิปนี้ เพราะว่า
เก็บ
ทุกคนไม่เคยเห็นผมฟาร์มงานขาวเลยใช่ไหมทำให้ผมไม่มี XP ครับในการจะไปทำ
โอเค แล้ว ก็
black card หรือว่าจะไปทำบัตรมงบัตรหมูอะไรอย่างเงี้ย
เอานี้ใส่ไป
ซึ่งผมรู้ว่าบัตรหมูกับ
ชึบ
black card มันคืออันเดียวกันหรือเปล่านะครับ ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออันเดียวกันไหม
วางลงครับ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะครับ
ผมขี่เลยทุกรอบเลยวะ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนี่
หลังจากที่ผมฟาร์มองุ่นรอบแรกเสร็จนะครับ ซึ่งผมมีอยู่ในตัวอยู่แล้วประมาณ 40 อัน
ไม่มั่นใจ
ก็เลยสามารถจะลดไปได้เลย 40 อัน แล้วก็มีอยู่ในรถท้ายรถอยู่แล้ว 40 อันนะครับ ทำให้โอเค รอบนี้เราอาจจะทำให้มันไวขึ้นนะครับ แต่ EP เราก็จะได้น้อยนะครับ เพราะว่ามันเสียรอบเหมือนเราเคยทำไปแล้วครับ อารมณ์ประมาณนี้ โอเค งั้นผมขอเอาของมาขายก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่เพื่อความรวยของเรานะครับ หลังจากที่ขายของเสร็จนะครับ ผมเอารถ 120 โลนะครับ มุ่งหน้ากลับมาฟาร์มองุ่นต่อนะครับ
โอ้เกือบหาคนตายเมื่อกี้
เพราะว่าผมต้องการ EXP
ปึ๊บ
จำนวนมากเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราอาจจะต้องฟาร์มองุ่นกันยาวๆเลยนะครับ ทุกคน โคตรเหนื่อยแน่นอน ผมบอกเลยวันนี้แบบมือเปื้อนอ่ะ มือเปื้อนองุ่นอ่ะ มือผมอาจจะกลายเป็นสีม่วงเนี่ย อธิบายเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับ ว่าผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ คือพอดีว่าหลังจากนั้นครับ ผมเหมือนทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมน่าจะตอมอมั้งทุกคน แล้วแบบรถผมมันหายครับ ทำให้ผมจะต้องวิ่งกลับ ก็เลยมาเจอพี่สาวคนหนึ่งครับ ให้เขามาส่ง จะให้เขามาส่ง แล้วแบบ ผมอะอยู่ดีคีย์บอร์ดทันหมดครับทุกคน ทันหมดจริงๆ ผมไม่สามารถกดพูดหรือกดทำอะไรกับเขาได้เลยเว้ย กลายเป็นว่าเขาแทงผมนะครับ แล้วมาส่งที่เรเบล ผมก็เลยนั่งขี่รถกลับมานะครับ นี่แหละครับเหตุการณ์ แล้วผมเห็นหลอดว่ามันจะหมด ผมเลยกลับเข้ามารีหลอดนะครับ นี่แหละครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ผมเลยมาโผล่ตรงนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะมา AFK ไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปนอนแล้ว แล้วต้องไปทำงานด้วยนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมขอ AFK ไว้แล้วกันนะครับทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมจะไปพัก แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเปิดเบ็ดทองใช้ AFK ไว้แล้วกัน เราทำเองกับมือนะ มันจะแบบได้สักกี่ตัว
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปละ เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อน น่าจะเข้ามาอีกทีพรุ่งนี้แหละ ช่วง 6 โมงเย็นอะไรเงี้ย รีเซิร์ฟ มันจะได้แบบ ต่อเนื่องเลย ถ้าเข้ามาก่อน 4 โมงมันแบบ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันเนาะ
ผมกลับเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เอ้ย 11:30 เกือบเที่ยงละของอีก วันหนึ่ง ที่ผมต้องทำงานอยู่นะ เวลานี้
หลังจากที่ผมกลับเข้ามานะครับ เป็นวันต่อมาประมาณเกือบน่าจะประมาณเที่ยงๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็นั่นแหละครับ ผมกลับเข้ามาแล้วก็มาเบิกวิบากคู่ใจของผมนะครับ เพื่อจะกลับไปรีโหลดให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันต่อยาวๆเลย มันจะได้แบบต่อเนื่องครับ ผมไม่อยากมีอะไรมาขัดจังหวะครับ แบบเวลาฟาร์มอยู่เงี้ย ไหนก็นู่นนี่นั่นหมด นู่นนี่นั่นหมด เราจะได้แบบฟาร์มแล้วก็ปล่อยไว้ยาวๆนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอรีโหลดแป๊บนึงนะครับทุกคน หลังจากที่รีโหลดเสร็จนะครับ ผมก็เลยมุ่งหน้าเอารถ 120 โลนะครับ มาฟาร์มองุ่นกันต่อนะครับ มันน่าจะถึงหรือยังวะ 500 XP นะครับ มันน่าจะอีกสักพักนึงเลยนะครับทุกคน ผมก็จำไม่ค่อยแม่นแล้วครับ ไม่ได้เปิดกระเป๋าดูด้วย ก็โอเค แล้วผมขอฟาร์มองุ่นต่ออีกหลายๆยกเลยนะครับ วันนี้ผมจะต้องเอาให้ได้นะครับ แบ็คการ์ด น่าจะได้อยู่มั้ง ถ้าผมยังไหวนะครับทุกคน ไป เราไปลุยกันต่อ ทุกคนครับ คือผม คิด ผมเห็นมีคนโพสต์ว่าอะไรบัตรฟาร์มคูณ2อ่ะ ผมเลยคิดว่าถ้าสมมุติเราจะเอา EXP เราควรมีฟาร์มคูณ2ไหมครับ มันจะได้ EXP น้อยกว่าหรือเปล่า ผมไม่รู้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลองซื้อสักใบหนึ่งก่อนละ สัก2อันก่อนละกันนะครับ นี่ผมซื้อไปแล้วนะ ให้เขามาส่ง ผมอยากรู้ว่า ฟาร์มคูณ2ที่นี่มันราคา 70,000 เลยเหรอ แล้ว มัน ใครทำอ่ะ มี5อันเนาะ แล้วมันได้ EXP เพิ่มไหมครับ นี่ผมอยากรู้ตรงนี้ละ แล้วผมควรโทรถามเขาว่าทุกคน เดี๋ยวผมโทรถามเขาเอาก็ได้ ฮัลโหลครับ
ครับ
พี่ชายครับผมขอสอบถามหน่อยได้ไหม
ถามได้ครับถามอะไร
พอดีผมเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะไอ้ฟาร์มคูณสองอ่ะมันได้ XP เพิ่มไหมครับหรือว่ามันก็ได้เท่าเดิมหรือว่ามันได้น้อยกว่าเดิม
มันแค่ฟาร์มไวขึ้นเฉยๆครับจาก10วิเป็น5วิอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อมันฟาร์มไวขึ้นเฉยๆ
ใช่ครับถ้าเกิดเป็น
มันไม่ได้คูณจำนวนใช่ไหม
ไม่ได้คูณจำนวนครับแค่ลดเวลาเฉยๆครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ชาย
ใช่ครับมี โอเคครับ
อ๋ออย่างนี้นี่ คือถ้ามันแค่ลดเวลามันก็โอเคนะจาก10 วิเหลือ5 วิอ่ะทุกคน พอเห็นภาพปะแล้วแบบมันก็จะฟาร์มไวขึ้น คือผมต้องการ EXP ไง แต่ถ้ามันฟาร์มไวขึ้นมันก็โอเคอ่ะ แค่นั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้ามาแล้วเราลองใช้กันนะครับว่ามันไวขึ้นจริงไหมโอเคป่ะทุกคน ผมขอฟาร์มรอเขาก่อนแล้วกัน
หลังจากนั้นครับผมก็เก็บองุ่นเพลินเลยครับรู้ตัวอีกทีเนี่ยครับเขาก็มีอยู่ข้างๆผมตอนไหนก็ไม่รู้เลยครับผมก็งงไปหมดเลยครับทุกคน
3ครับ พี่ชายกระเป๋าอะไรครับ
อืม63ครับ
เข้าไหมครับพี่ชาย
เข้าแล้วครับ กดใช้กันไหมครับเหมือนในตัวจะเต็ม
มันกดใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับกดใช้ได้เลย
อันมันคืออันไหนอ๋อ อ๋อใช่แล้วครับ
เรามี new อยู่หรือเปล่าแบบ New Player
อ๋อผมเคยเข้ามาแล้วผมมาเดินเล่นไว้แล้วผมกลับเข้ามาอีกทีมันก็ไม่อยู่แล้ว
อ๋องั้นแสดงโอเคครับงั้นก็พลาดแล้วแหละพลาดของดีไปแล้ว
ใช่เหรอครับตอน New Player มันมีอะไรมันมีของดีเหรอครับ
มันมีฟาร์มคูณ2ติดตัวไว้ให้แล้วก็โพลไว้คูณ2เลยครับ
อ๋อ
ใช
โอ้พลาดเลยผมมาเดินเล่นเนี่ยตอนนั้นอ่ะไม่คิดว่าจะมาลองเล่น
่ สวยสวยสวยไม่เป็นไรครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ชาย
ครับ
หลังจากนั้นครับผมเปิดบัตรคูณ2ไปครับหลังจากได้จากพี่ชายคนนั้นมาแล้วปรากฏว่ามันฟาร์มไวขึ้นจริงๆครับมันจาก10วิมันเหลือ5วิทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะเลยครับในการจะเก็บ EXP มาวันนี้ผมมีไฟแล้วครับเดี๋ยวเราลุยกันยาวๆเลยแล้วกันสำหรับ EXP วันนี้
อืม จับตรงไหนครับเนี่ยคุณผู้หญิง ระวังจับไปโดนอันนั้นนะครับเนี่ย ใกล้ไปนะจริงๆแล้ว คือตัวจะตัวจูบกันแล้วนะครับเนี่ยแล้วมือโอ้โหมือล้วงไปไหนครับเนี่ย ระวังเจอ มังกรนะครับเนี่ย อืม ระวังนะครับระวังนะระวังมังกรมันกัดนะ
หลังจากนั้นก็เข้าลูปเดิมครับผมเอาองุ่นมาขายครับที่อีโคแล้วก็กลับไปฟาร์มนะครับแล้วก็กลับมาขายเพราะว่าผมต้องการ EXP นะครับน่าจะต้องเป็นลูปนี้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับก็ดูเอาชิวๆแล้วกันนะครับผมจะตัดมาให้น้อยแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่น่าเบื่อ หลังจากนั้นครับผมก็สังเกตตัวเองว่าเอ้าหลอดจะหมดอีกแล้วนะครับอีกแล้วอ่ะมันขัดจังหวะผมมากเลยครับผมถึงบอกไงว่าเราควร reset ให้เรียบร้อยนะครับก่อนเราไปทำอะไรเห็นไหมอย่างน้อยเมื่อกี้ผมก็ทำได้ 2-3 รอบนะก่อนจะต้องกลับมารีอีกรอบหนึ่งนะครับผมบอกแล้วดังนั้นเราควรแบบเคลียร์ให้เรียบร้อยครับเราเคลียร์ตัวเองมันจะเร็วที่สุดเนี่ยครับมันจะแบบถ้าเราแบบฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ยมันได้ช้าครับแล้วมันได้น้อยเราควรเนี่ยเคลียร์ตัวเองให้มันจบๆไปเลยครับไวมากนู่นนี่นั่นโอเคผมขอเคลียร์หลอดก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับสำหรับฟาร์ม เอา โอ้ my god โอ้ยพออาวุธด้วย พี่ชายเป็นอะไรไหมครับพี่ชาย พี่ชายเป็นอะไรไหมครับพี่ โอเคครับ โอ้ my god ขับรถอะไรครับเนี่ย ผมชนเขาเหรอ เขาจอดกลางถนนไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เขาขี่มาชนผมนะใช่ไหมผมขี่ทางตรงนี่ แล้วผมชนเขาวะ ไม่รู้อะซ่อมก่อนละกัน รถจะได้แรงแซงทางโค้ง ไปตัวแรง อยากจะลองเบียดคันหลังดูนะครับชึบเราหักขวา ชึบ หักซ้าย โอ้เราเขาแรงกว่าเราอ่ะโอ้ไม่ได้เรื่อง งั้นเราก็ กันให้เขาชะงักได้นิดนึงเขาจะลงมากระทืบเรา ดีนะเขาไม่เอาเรื่องเกือบ เอ้ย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  รถมันเลี้ยวยากจัด รับแคป200อัน โอ้คือแคปมันแพงครับมันราคาดีเหรอวะทุกคน แคปมันราคาดีไหมมีใครรู้ไหมครับคอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมอยากรู้ครับว่ากัญชากับโคเคนมันเก็บที่ไหนครับเพราะผมจะทำภารกิจ นั่นแหละคือผมไม่รู้ครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็ขุดเหมืองยาวๆครับขุดจนตัวสั่นกันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนเห็นไหมตัวผมโยกเลยอะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันยาวๆเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
ผมวิ่งมาโคตรไกลพูดเลย โอ้นึกว่าจะจอดรับ ผมต้องให้คนคนนี้ช่วยแล้วแหละเขาเป็นใครไม่รู้ โอเคผู้หญิง ฮัลโหลครับ
ครับ
พี่สาวแต่งตัวเสร็จจะไปไหนต่อป่ะครับ
ไป เดเบลครับ
ผมไปด้วยได้ไหม
ได้
พอดีว่ารถผมตกน้ำครับผมวิ่งมาจากองุ่นอ่ะ
อ๋อ ไกลจัง
ใช่ครับไกลมากกว่าจะมาถึงนี่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ผมไม่รีบอยู่แล้วผมวิ่งมาไกล โคตรหล่ออ่ะ โคตรมีออร่ารู้สึกถึงความหล่อเหลา เอาการ ทุกคนครับและนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผมเคยบอกทุกคนครับว่าผมเนี่ยวิ่งมาจากองุ่นเพราะรถมันหายครับแล้วมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่จะให้เขามาช่วยครับแต่พออยู่ดี ถ่านคีย์บอร์ดผมมันก็หมดครับผมก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะครับตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะคิดว่ามันคือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้โอเคผมพูดทำอะไรผิดฉะนั้นตอนนี้ผมไปโผล่เรเบลผมน่าจะขี่ไปเองครับจำทำมาใหม่นะผมขี้เกียจกลับไปแก้ครับฝากด้วยแล้วกันเนาะ แล้วมาดูกันนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ
ฮัลโหลไป ไปไหม ฮัลโหล
อ้าวไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดกูเป็นไรเนี่ย
ฮัลโหล
กดอะไรไม่ติดเลย คนคีย์บอร์ดผมเป็นไร เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย
อยู่ไหมนี่
โคตรจังหวะนรกเลยไอ้สัตว์ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ กดอะไรไม่ได้เลย โอ้ my god อะไรอ่ะ เอากดอะไรไม่ได้เลย ที่แบบพังเหรอ เอาอุ้มกูไปอย่างนี้เลยเหรอ ใช้ได้แล้ว ขอบคุณครับ
จริงๆตายแล้วไปเกิดโรงพยาบาลก็ได้นะ2 นาที ถ้าอยู่ไกลอ่ะ
เอา อะไรนะ
จริงๆถ้าอยู่ไกลตายแล้วไปเกิดโรงพยาบาลก็ได้2 นาที
ผมไม่รู้จะตายยังไงครับผมเลยวิ่งมา แล้ว
F8 แล้วก็ DIE ค่ะ
เมื่อกี้ผมกดอะไรคีย์บอร์ดไม่ได้นะครับรู้สึกแกถ่านหมด
ฮะ
ใช่ครับผมเลยตอบไม่ได้เมื่อกี้ โทษทีครับพี่
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่สาว
ค่ะ
โอ้ให้ยาด้วยโอ้คนที่นี่เขาใจดีกันจังเลยอ่ะ โอ้ my god เหมือนว่าถ่านจะหมดจริงๆเมื่อกี้ ของจริงเลยอ่ะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับไม่ไหว ชีวิต โคตรรันทดเลยว่ะ มาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ผมจะตี black card พอดีเลย ไหนๆก็มาแล้ว
นั่นแหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับก็ต้องขอบคุณพี่สาวคนเมื่อกี้จริงๆนะครับที่ช่วยชีวิตผมไว้นะครับคือชีวิตคีย์บอร์ดอยู่ดีคีย์บอร์ดก็กดไม่ติดครับถ่านหมดเฉยเลยโฆษณาไว้ว่าใช้ได้6เดือนผมใช้2เดือนถ่านหมดกูงง
ครบยัง โอเค มันน่าจะตีติด 100% ป่ะหรือเปล่า มัน100 เปอร์ป่ะทุกคน ไม่รู้ลุ้นเอา ถ้าติดก็คือมันน่าจะ100 เปอร์นะ ไม่น่าลงนี้ขนาดนั้นหรอก โอเคมันน่าจะ100 เปอร์จริงๆแล้ว ฮัลโหลครับพี่
ครับ
ไอ้การ์ดสีเขียวๆในโต๊ะนั่นมันเอาไว้ทำอะไรครับ
อืมอะไรนะ
ไอ้การ์ดสีเขียวๆอะครับมันเอาไว้ทำอะไรอะ ที่มัน
เสียงพี่เบาอะไรนะ
ไอ้การ์ดสีเขียวๆมันเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
ทาสีเขียวเขียว
ใช่ครับ
อ๋อ มันตอนนี้มันใช้ทำอะไรไม่ได้ครับ
อ๋อแล้วเราควรมีการ์ดอันไหนบ้างอะครับ
เอาแค่บัตรงานดำกับบัตรงานทำฟาร์มหมูก็ได้
บัตรงานดำมันคืออันไหนครับพี่ชาย
มันจะเป็น black card อ่ะ
เอา อันนี้ไม่ใช่บัตรทำหมูเหรอ แล้วบัตรทำหมูมันคืออันไหนครับ
บัตรหมูไม่ต้องรีบขายก็ได้ครับมันไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้ บัตรงานดำอยู่
ฮัลโหลครับ คนไหนรับเล็กอีกใบครับ
อันนี้นะครับ อยู่ข้างล่างไวเบย์
ผมครับ
เขียนว่า black card
แล้วบัตรหมูมันคืออันไหนนะครับ
กระเป๋าเลข10ครับ7อันใช่ไหมพี่ชาย
บัตรหมู บัตรหมูเลื่อนลงมา
ใช่ครับใช่
มันจะเป็นชื่อว่า
เลข
กระเป๋าอะไรครับ
พิกฮัน
10ใช่ไหม
ใช่ครับ 10
ใบสีชมพู
ใบสีชมพูอ๋อ ขอบคุณมากครับพี่ชาย
การ์ดโก
ทำแต่บัตรงานดำก็ได้ครับงานหมูไม่ต้องทำก็ได้
อ๋อโอเคครับ
เพราะหมูตอนนี้มันปกติก็ทำมาแค่ทำ quest เฉยๆแต่ตอนนี้ quest มันเยอะ
ใช่ครับ quest เยอะมาก ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ครับ
เลข1378
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วผมครับบัตรทำงานดำมาทำไมวะ ผมนึกว่ามันคือบัตรทำงานหมูนะเนี่ย โอ้ my god ชีวิต วัยรุ่น โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าน่าจะ เยอะพอสมควรแหละคลิปนี้ แต่คลิปหน้าผม อยากจะลองทำบัตร หมูดูนะครับ เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำหมูสักครั้ง อย่างน้อยเราก็มีอะไรทำโอเคปะ เดี๋ยวเราจะมาทำหมูแล้วก็เนี่ยไปทำ quest ที่เหลือจากเนี้ย ผมแยกเป็นอีกคลิปให้ เพราะคลิปนี้น่าจะยาวแล้วล่ะ เรายังเหลือบูชา Last City นะเห็นไหม นู่นนี่นั่น อีกเยอะ ฉะนั้นเราต้องไปทำภารกิจ ให้ได้นะครับ โอเคเมื่อกี้ผมอาจจะแพร่มอะไรไปเรื่อยนะครับก็ทนฟังไปหน่อยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับใครอยากให้ผมไปทำอะไรคอมเมนต์บอกผมได้แล้วกันนะครับแหล่งเงินผมกะว่าน่าจะหาจากการตกปลา AFK เอานะครับผมอาจจะต้องทำเหมืองบ่อยเพื่อทำเบ็ดแล้วเดี๋ยวตอนผมไปทำงานเนี่ยซึ่งผมอะทำงานเป็นแบบ8โมงถึง4โมงเย็นนะครับมันมีเวลา AFK ค่อนข้างเยอะฉะนั้นผมสามารถหาเงินจากทาง AFK ได้ค่อนข้างเยอะนะครับมันมีเวลาหลายชั่วโมงครับในการ AFK นั่นแหละเนาะฉะนั้นเดี๋ยวก็น่าจะใกล้ได้รถไวๆนี้นะครับถ้าผมแบบขยัน AFK แล้วแบบมันไม่เด้งออกเกมแคสบ่อยๆนะครับแล้วก็ตีเบ็ดติดไวๆอะไรเงี้ย ก็ช่วงหลังๆนี้ก็อาจจะเห็นผมทำเหมืองบ่อยแล้วกันนะครับ อาจจะเบื่อน่าเบื่อหน่อยก็ทนหน่อยนะครับทุกคนแล้วอยากให้ผมไปทำอะไรก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะครับบางทีผมก็คิดไม่ค่อยออกนะครับว่าจะไปทำอะไร อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับกัญชากับโคเคนมันอยู่ตรงไหนอย่าลืมบอกผมด้วยนะครับ นั่นแหละฝากทุกคนด้วยนะครับแนะนำผมหน่อยครับผมเพิ่งมาเล่นใหม่ผมไม่รู้อะไรเท่าไหร่เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับบ๊ายบายครับ